ลูกหลานทั้งหลายเอ้ย ณ กาลบัดนี้ หลวงปู่ใหญ่จักได้ อัญเชิญพระสัทธรรมพิสุทธิ์มาสู่ลูกหลาน ลูกหลานหลายคน มีความวิตกกังวล อยู่ในดวงจิตดวงวิญญาณ ว่าการทำดีในยุคสมัยนี้ อันเป็นกาลียุค ความดี มีอิทธิพลเพียงหนึ่งส่วน ความชั่วมีอิทธิพล มากถึงสามส่วนนั้น การทำดีของผู้ใฝ่ดีประพฤติชอบนั้น จักมีผลเพียงไหน จะกลายเป็นว่า ทำดีแล้วยังไม่ได้ดี ทำดีแล้ว กลับได้ชั่ว ส่วนคนชั่วนั้น ทำชั่วแล้ว กลับได้ดีเช่นนั้นหรือหาไม่ ลูกหลานทั้งหลายเอ้ย ย่อมมิเป็นเช่นนั้นดอก ลูกหลานมิต้องวิตกกังวล เพราะอย่างไร การทำดีย่อมได้ดี การทำชั่วย่อมได้ชั่วเสมอ แต่ เราจะต้อง มีความละเอียดละออในการเฝ้ามองชีวิต และเหตุการณ์ต่างๆ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเรามิมีความละเอียดละออเราจักมองผิด เราจักเห็นผิด จักกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ มองไปว่า ทำชั่วได้ดี ทำดีได้ชั่ว ซึ่งณกาลบัดนี้มิจฉาทิฏฐิเช่นนั้น เกิดมีขึ้นมากเหลือประมาณ จนกลายเป็น พลังงานลบ สมทบให้กับกลียุค ทำให้กลียุคมีความสับสนวุ่นวาย ทำให้กลียุคมีอิทธิฤทธิ์ ทำให้มนุษย์ เข้าใจผิด ทำให้มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะทำให้พลังงานแห่งความชั่วร้ายเลวทรามของมาร มาทำลายโลกหรือพรหมโลกนี้ได้มากขึ้น หลวงปู่ใหญ่จะขอบอกกล่าวกับลูกหลานอย่างหนึ่งก็คือ คนทำดีที่ยังไม่ได้รับผลดีที่ตนทำ ก็เพราะว่าดวงจิตดวงใจของคนทำดีนั้นยังอ่อนแออยู่ ยังไม่สามารถรวบรวมพลังงานในทางบวกในทางเป็นกุศลมหากุศล ให้แก่ตนเอง จึงไม่สามารถที่จะโน้มเหนี่ยวพลานิสงส์แห่งความดีที่ตนเองได้กระทำไว้ มาเป็นผลให้แก่ชีวิตของตนได้บุญที่ทำไว้นั้นเป็นแต่เพียงบุญกิริยา ยังไม่เป็นบุญที่แท้จริง เมื่อยังไม่เป็นบุญที่แท้จริง พลังงานบุญจึงยังไม่เกิด เมื่อพลังงานบุญยังไม่เกิดก็ยังไม่สามารถที่จะโน้มนำอานิสงส์แห่งบุญ ให้ไปประกอบ ตอบต่อกับชีวิตความเป็นจริงที่ดำรงดำเนินอยู่ในปัจจุบันได้ เช่น การให้ทาน การรักษาศีล ทั้งสองประการนี้เป็นองค์ประกอบของการทำบุญ แต่ยังไม่มีองค์ประกอบที่สามคือการภาวนา จักต้องนำองค์ประกอบทั้งสองประการข้างต้นคือทานกับศีล ไปเป็นรากฐานแห่งการเจริญภาวนา เมื่อทานกับศีล เข้าไปเป็นฐานแห่งการเจริญภาวนาอย่างดียิ่งแล้วไซ ความเป็นบุญเป็นกุศลจึงจักบังเกิด แล้วจิต จะไม่ไปเกี่ยวไปข้องกับสิ่งอันเป็นอกุศลเลย จึงจักเป็นจิตอันบริสุทธิ์ เมื่อจิตบริสุทธิ์ เป็นรากฐาน แห่งการประดิษฐานพลังงานบุญอันบริสุทธิ์ ทั้งสองส่วนนี้ประกอบเข้าด้วยกันแล้วไซ บุญจึงจัก เป็นบุญที่แท้จริง นะลูกหลานเอ้ย คนดีคนบุญที่ทำความดีทำบุญ ถึงความแท้จริงอันบริสุทธิ์แห่งความดี และแห่งบุญนั้น ย่อมทำดีย่อมทำบุญแล้วได้ดีได้บุญ ได้โดยแท้แน่นอน ลูกหลานไม่ต้อง กังวล ความกังวล จักเป็น นิวรณ์ประเภทหนึ่งที่ขวางกั้นอยู่ในระหว่างหรือในขณะทำดีหรือทำบุญนั้น ขอให้ทำดีทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่แปดปน กับภาวะอันเป็นอกุศลทั้งมวล แล้วบุญนั้น จะได้ประกอบตอบต่อกันเข้าสั่งสมกันเข้าเป็นบุญนิธิ แปลว่าการสั่งสมบุญไว้ อยู่ในตู้เสบียงแห่งบุญ และเมื่อใดที่ต้องการจักนำ อานิสงส์แห่งบุญนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์โภคผล ต้องนำมาใช้อย่างฉลาด คือต้องนำเอาบุญนั้นมาต่อบุญ อย่านำเอาบุญมาใช้ประโยชน์เพื่อความเป็นตัวเป็นตน ตอบสนองความต้องการเพื่อให้ตัวตนนั้น มีลักษณะของการ เชิดชูตัวตนให้เลิศหรูสวยงามสูงเด่นขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นการใช้บุญอย่างหมดเปลืองสิ้นเปลืองไปแล้วมิได้มีบุญต่อตอบขึ้นไป ต้องนำบุญนั้นมาใช้เพื่อสงเคราะห์แก่ธาตุขันธ์สรรพสัตว์อื่นๆแล้ว จึงจะเกิดมหาบุญมหากุศลที่สูงส่งยิ่งขึ้น ในระหว่างนั้นจิตก็จะต้องไม่หม่นหมองเศร้าสร้อย ไม่คิดหวังว่าเมื่อเราทำบุญไปแล้ว เหตุไฉนสัตว์อื่นจึงไม่ตอบสนองในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลให้แก่เราบ้างหนอ ถ้าจิตยังหม่นหมองเศร้าสร้อยและหวังผลอยู่ แม้แต่แรกเริ่มทำบุญแล้วไม่ได้หวังผลก็จริง แต่ครั้นพอถึงช่วงเวลาที่จะนำบุญมาใช้ปรากฏว่าเมื่อนำบุญมาใช้แผ่ไปยังสรรพสัตว์สรรพธาตุสรรพขันธ์อื่นๆแล้วไซ ปรากฏ ในดวงจิตนั้นก็ยังมีความหวังผลอยู่ว่า เมื่ออุทิศบุญส่งผลบุญให้แก่สรรพธาตุสรรพขันธ์เหล่านั้น แล้วเหตุไฉนสรรพธาตุสรรพขันธ์สรรพสัตว์เหล่านั้น ถึงได้ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเสียบ้างเลย ทำไมถึงไม่ตอบสนองไม่ขอบคุณต่อบุญที่เราสู้อุตส่าห์อุทิศให้เสียบ้างหนอ นี่บางคนก็จักมีความรู้สึกเช่นนี้ ครั้นพอมีความรู้สึกเช่นนี้ก็จะกลายเป็นว่า จิตอันเป็นอกุศลนั้นมาหักล้างกับสภาวะแห่งบุญ เป็นนิวรณ์ขวางกั้นกระแสบุญประดุจดังสายทานอันดีอันบริสุทธิ์ มีเขื่อนมาขวางกั้นไว้เสียจึงทำให้น้ำคือบุญไม่สามารถที่จะไหลลงไปสู่ผืนนาเพื่อที่จะปลูกพืชปลูกข้าวกล้าให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารให้ พืชพันธุ์ธัญญาหารเหล่านั้นเป็นอาหารหล่อเลี้ยงธาตุขันธ์ต่างๆได้ ทีนี้มาเฝ้าดูฝ่ายกระแสมารกระแสแห่งความชั่วกระแสแห่งบาปอกุศล ว่าทำไม คนฝ่ายมารคนชั่ว คนทำบาปทำอกุศล ถึงดูเสมือนว่าได้ดี หลวงปู่ใหญ่ขอเน้นย้ำว่าดูเสมือนเท่านั้นมิใช่ได้ดีจริงๆเพราะเหตุว่ากระแสมารหรือพลังงานแห่งพญามาร นับตั้งแต่ พญามารที่เป็นประมุขอยู่บนสวรรค์ชั้นหก ปรนิมมิตวัสบดีมารนั้น ทรงพลังแผ่ซ่านมาสู่ทุกอนูแห่งจิตมารทั้งหลาย ให้มีความเข้มแข็ง แต่เป็นความเข้มแข็งแบบมิจฉาทิฏฐิ เป็นความเข้มแข็งแบบมาร เขาทรงพลังงานอันเข้มแข็งอยู่ในดวงจิตแห่งอนูจิตแห่งมารนั้นไว้ได้ สภาวะเข้มแข็งแบบนี้เป็นสภาวะมิจฉาทิฏฐิก็จริง แต่เขาสามารถที่จะน้อมนำเอาพลังงานต่างๆที่จะอำนวยผลตามที่เขาปรารถนาแบบมิจฉาทิฏฐินั่นเองเข้ามาประกอบตอบต่อกันเข้า ทำให้ดูเสมือนว่าเขาได้รับสิ่งที่ดีสิ่งที่สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการ สรรพธาตุสรรพขันธ์ใดมีจิต มีอนูของจิตในฝ่ายมารร่วมกันก็ย่อมจักเห็นพ้องต้องกันว่าภาวะอันนั้นเรียกว่าเป็นความดี ทั้งที่จริงไม่ใช่ความดี ทั้งที่จริงเป็นการตอบสนอง ตัณหา กิเลส อุปาทานและเครื่องร้อยรัดอย่าง ชนิดที่เป็น มหาอกุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นมหาอวิชชาอันยิ่งใหญ่ แต่เขาตอบสนองกันเองเห็นพ้องต้องกันเอง จึงกลายเป็นความเห็นพ้องต้องกันในฝ่ายมาร แล้วดวงจิตของฝ่ายมารในยุคที่เรียกว่า เป็น สภาวะแยกธาตุแยกขันธ์ในปัจจุบันนี้ ในภาวะที่เรียกว่ากาลียุคทุกวันนี้ ดวงจิตฝ่ายมารมีกำลังเพิ่มมากขึ้นจึงตอบสนองต่อกันและกัน จึงเชิดชูเห็นพ้องต้องกัน ส่งเสริมกันให้ฝ่ายมารฝ่ายชั่ว ได้รับกำลังอันดียิ่ง เหนือยิ่งกว่าฝ่ายคนทำดีคนทำบุญกุศล เพราะคนทำบุญทำกุศลคนทำดีนั้นจิตใจก็ยังอ่อนแออยู่ จิตใจก็ยังมีนิวรธรรมเป็นจำนวนมากอยู่ดังหลวงปู่ใหญ่ได้กล่าวอธิบายไว้แล้ว ดังนั้นเมื่อพลังงานแห่งอกุศลแห่งมหาอวิชชาถูกเชิดชูขึ้นมา ทำให้หมู่เหล่าคนทั้งหลายเล็งแลเห็นว่า คนชั่วได้ดีมีอำนาจมีวาสนาบรรดาศักดิ์ ความที่ทุกคน เมื่อยังมีจิตใจอ่อนแออยู่หม่นหมองอยู่เศร้าสร้อยอยู่ซึ่งการกระทำความดีแล้วเห็น ในลักษณะที่มี นิวรธรรม จึงเข้าใจว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี บางคนก็เลยเพิกถอนการทำดี หันไปสวามิภักดิ์ต่อมารชั่วร้ายก็มีจึงยิ่งทำให้กำลังในฝ่ายมารชั่วร้ายได้รับการสนับสนุนเสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นคนทำชั่วทำบาปเหล่านี้ ส่วนใหญ่สำคัญทีเดียวที่เขาอาจมีบุญเก่าสั่งสมมา จึงยังทำให้ได้รับอานิสงส์แห่งบุญเก่าที่เขาเคยทำมาแต่หลายภพหลายชาติสั่งสมมาก่อน แต่ณภพชาติปัจจุบันจิตเขาแปรปรวนถูกฝ่ายมารเข้าแทรก ฝ่ายมารเข้าแทรกสำเร็จเขาประกอบกรรมชั่วในภพชาติปัจจุบัน แต่ในวิถีชีวิตที่เป็นอยู่นั้นเขายังได้รับบุญเก่าแต่ชาติปางก่อนๆสั่งสมไว้อยู่พลังดวงจิตของคนชั่วคนบาปนั้น เขายังได้ความเข้มแข็ง ความหนุนเนื่องแห่งบุญเก่าอยู่ แต่ว่าเมื่อภพชาติปัจจุบันจิตแปรปรวนไปอยู่ข้างฝ่ายมารหรือถูกมารเข้าแทรกสำเร็จ เขาก็ได้รับความเข้มแข็งแบบมารเข้าผสม เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความเข้มแข็งก็จริงแต่เป็นมิจฉาทิฏฐินะลูกหลานเอ้ย จิตของคนบาปคนชั่วที่เหิมเกริมในการทำบาปทำชั่วแล้วยังมีอำนาจวาสนาอยู่นี่ จิตนี้เป็นจิตที่ ทำรงไว้ซึ่งอำนาจแห่งมารเป็นหลักใหญ่ถูกครอบงำโดยมารเป็นหลักใหญ่แล้วในปัจจุบันเป็นความเข้มแข็งกลางกร้าวกระด้างอย่างชนิดที่ไม่มีอะไรมาขัดมาขวาง พลังงานแห่งดวงจิตมิจฉาทิฏฐินั้นได้เลย กระแสแห่งมาร เชิดชูดวงจิตนั้นให้โดดเด่นขึ้นมา กลายเป็นคนมีอำนาจวาสนามีทรัพย์สินเงินทอง เป็นจุดที่ดึงดูด ให้ กระแสมารย่อยๆก็คือผู้ที่มีความอ่อนแอก็ตาม มีมิจฉาทิฏฐิแทรกซึมเข้าไปแล้วในดวงจิตดวงใจก็ตาม มาเพ่งเล็งมองเห็นว่าโอ้ ช่างมีอำนาจวาสนาสูงส่งเสนียกอะไร จึงขอไปอาศัย อยู่ภายใต้ ร่มแห่งมารนั้น โดยไม่รู้ตัว ว่าได้เข้าไปสมัครเป็นพรรคพวกเป็นบริวารหรือเป็นทาสแห่งมารนั้นไปแล้ว ความคิดอย่างมิจฉาทิฏฐิที่ว่า ทำชั่วได้ดีเป็นเช่นนี้แลเมื่อลูกหลาน ได้ฟังพระสัทธรรมเทศนาสารพิสุทธิ์เหนือทิพย์นี้แล้ว จงเข้าใจให้ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิเถิด ว่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่ว ย่อมได้ชั่ว อย่าได้เข้าใจผิดกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างที่มารชักจูงเลย นะลูกหลานเอ้ย